หนังไทยไม่มีแผ่ว ธี่หยดสร้างความหลอนต่อเนื่อง กระแสแรงไม่หยุด กวาดรายได้ทั่วประเทศทะยานสู่ 100 ล้านบาทแล้ว เรียกได้ว่ากระแสยังคงปังต่อเนื่องไม่หยุดเลยสำหรับกระแสภาพยนตร์ไทยที่มาแรงในขณะนี้ ตั้งแต่เรื่องสัปเหร่อที่สร้างรายได้ทะลุ 600 ล้านไปแล้ว ตามมาด้วยภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องธี่หยด จากฝีมือกำกับของคุ้ยทวีวัฒน์วันทานำแสดงโดยณเดชน์ คูกิมิยะ เดนิส เจลีลชา มิมรัตนวดีที่เพิ่งเปิดตัวด้วยสถิติรายได้เปิดตัวสูงสุด 39 ล้านบาท ล่าสุดจากการเข้าฉายเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม เป็นวันแรก ล่าสุดช่อง 3 ประกาศว่าธี่หยดหลอนแรงไม่หยุด กวาดรายได้ทั่วประเทศทะยานสู่ 100 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อย พร้อมชวนมาสัมผัสความสยองเต็มตาพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ ทั้งนี้สำหรับภาพยนตร์ธี่หยดเป็นภาพยนตร์ที่มาจากเรื่องเล่าในตำนาน ถูกนำเสนอผ่านพันทิป เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นราวปี 2515 หรือเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ในหมู่บ้านห่างไกลของจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อมีเด็กสาวในหมู่บ้านเสียชีวิตลงอย่างปริศนา และข่าวเด็กสาวที่เสียชีวิตอย่างน่าสะพรึง ก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นเรื่องเหนือธรรมชาติก็เกิดกับครอบครัวหนึ่ง แย้ม ซึ่งเป็นน้องสาวในบ้าน เริ่มมีอาการแปลกๆ หลังจากเจอหญิงชุดดำลึกลับ ระหว่างกลับจากโรงเรียน อาการของแย้มทรุดลงเรื่อยๆ พร้อมมีท่าทีประหลาดอย่างหาคำตอบไม่ได้ เหตุการณ์แปลกประหลาดปนสยองขวัญที่เกิดขึ้น คือเสียงปริศนา ฟังคล้ายบทสวดมนต์ หรือคำพูดไม่เป็นภาษา ดังว่าธี่หยด ธี่หยด แววมาในยามราตรี อย่างไรก็ตามสำหรับคำว่าธี่หยด ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงกันเรื่องความหมายของคำว่ามีความหมายว่าอะไรกันแน่ แต่ก็ยังคงไม่มีคำตอบที่แน่ชัด แต่มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเสียงสวดโหยหวนในเวลากลางคืน ที่เพี้ยนมาจากภาษามอญ แต่คำดังกล่าวไม่ได้มีความหมายในภาษามอญ